สวัสดีค่ะ นี่คือเห็ดแม่ไก่สีน้ำตาล เป็นดอกแรกในชีวิตนะคะ ที่เจอ เจ้าของบ้านใจดีมาช่วยตัดแล้วก็มาช่วยงัด เพราะว่าดอกใหญ่เนื้อแน่นมาก เห็ดชนิดนี้มีเนื้อแน่น กรุบๆและอร่อยมากๆค่ะ ดูนะคะว่าหนักแค่ไหน อุ้มเกือบไม่ไหวค่ะ ดีใจจริงๆเลย เวลาเจอเห็ดดอกใหญ่ๆแบบนี้ วันนั้นนั่งรถกลับบ้าน
เลย
ดีใจตลอดทางเลยค่ะ
ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ ชอบจังเลยน้องจ๋า กลับบ้านขอน้องไปเป็นอาหารนะจ๊ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ